เมนูเช้านี้ แกงหน่อไม้ ใส่บักพริกหลอ ป่ะ เราก็ใส่ข้าวเบื่อ ใส่เลย ตอนต่อไป ใส่หลายบ่ได้ครับ เฮ็ดแกงข้นๆ มันจั่งแซ่บ นี่ ดูดีไหม แกงพออั่วรั่ว แกงบ่ใส่ไฟเด้ แกงใส่หม้อ นั่นน่ะ พออยู่บ่ซ้ำนี่ โอ้ โอ้
ขายโตก็บ่ซื้อมา
บ่ซื้อแล้ว บ่มีเงิน
บ่ไหวซื้อเลย
ทำไมบ่ซื้อซั่น สิเป็นหยัง พวกเขียวน่ะ หน่อไม้ย่านางก็ได้ นายไฟ เฮ้ย เรียบร้อยพะยะค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่ผักอีตู่ จบ ผักขาต้องประมาณนี้ อย่าให้มันลวกมาก มันจะไม่อร่อย ไป กินกันเลย แกงหน่อไม้ อ๋อ เดี๋ยวนี้ไว้ให้ลูกชายกับน้องสาว แล้วเราก็โรยด้วยเม็ดผักกระเฉด ใส่เลย แล้วก็ฝักบัว แล้วก็ปลาดุกดอง ไปกินกันเลยครับ